ร่วมถกร่วมซักโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอี
เอาละกลับมาในช่วงท้ายของยิ่งถกกนกซักอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับเรามาตอบคำถามจากท่านที่ใช้ชื่อ Facebook ว่า Love น้องว่าน จะแก้อย่างไรเมื่อเด็กนักเรียนวัยประถมมีความรักและมีแฟน วัยประถมนะอาจารย์มีความรักและมีแฟนทำตัวโตเกินวัยกำลังเจอปัญหานี้กับตัวเลยค่ะอาจารย์มีเด็กหญิงมาจีบลูกชาย ยังไม่ถึง10 ขวบ กลุ้มใจ
กลุ้มไปทำไมคะ
จบแล้วเฮ้ยนี่
กลุ้มไปทำไมคะเรียนงง
เอา
มีคนมาจีบก็ยังดีกว่าลูกนั่งแล้วไม่มีใครมอง
อาจารย์ยังไม่ถึง10 ขวบ
ตัวเองไม่เคยเป็นเด็กมาหรือไง ของฉันนะ5-6 ขวบเขาก็ลุมจีบฉันแล้วอย่า เรื่องปกติของเด็กๆนะคะคุณไม่เข้าใจคำว่า puppy love เหรอคะรักแบบลูกหมาลูกแมวอะค่ะ
โอ้แก่แดดแก่ลมจริง อุ้ยอาจารย์ เอาจริงๆเอาจริงๆตอบจริงๆ
จริงๆ เดี๋ยวนี้เด็กๆเขาเอากุ๊กกิ๊กกันอุ้ยเธอเขามาจีบเธอเหรออะไรอย่างเงี้ยเด็กๆอะค่ะน่าเอ็นดูมองเป็นสิ่งน่าเอ็นดูสิคะอย่ามองเป็นสิ่งแบบที่ผู้ใหญ่เขามองสิคะการจีบกันของเด็กนี่เขาจะมีเพศสัมพันธ์ได้ไหมคะ10 ขวบใช้ได้แล้วเหรอคะเรียกว่าผู้ใหญ่สิคะอย่าไปส่งเสริมแล้วอย่าไป บางคนนะคะลูกไปโรงเรียนอนุบาลปีแรกวันแรกพอเปิดเทอมเสร็จกลับมาเป็นไง มีเด็กผู้ชายมาจีบลูกไหมคะ
ไม่หรอกอาจารย์ 4-5 ขวบมันน่ารักเราก็รู้อยู่แล้วไม่มีอะไรหรอกถ้าเด็ก 4-5 ขวบแต่นี่มันแบบมันก้ำกึ่งนะ
แล้วทำไม
มันดูเอ้ยมันไม่ใช่เด็กเล็กๆ
ถ้าพ่อแม่เฝ้าอยู่ก็อีแค่จีบกันนิดๆหน่อยๆไปแล้วนะเธออย่างเงี้ยพอออกนอกโรงเรียนพ่อไปรับขึ้นรถลูกสาวทำอย่างเงี้ย กับเด็กผู้ชายแค่เนี้ยร้ายกาจไหมในเมื่อตลอดเวลาอยู่ในสายตาพ่อแม่มันจะมีอะไรเกินเลยไปได้ไหมคะมันเป็นวิวัฒนาการของเด็กตามวัยและยุคสมัยค่ะ
อ๋อ พอโตมาหน่อยอาจารย์
อารุ่นกนกกระจีบผู้หญิงครั้งแรกอายุเท่าไหร่
ป.3
ตบปากโกหกฉันไม่เชื่อหรอก
ป.3 จริงๆ
ไปจีบใครอาหมวยข้างบ้านหรือไง
ไม่เด็กป.3 ไม่อาจารย์พอโตขึ้นมาหน่อยเด็กวัยรุ่นอาจารย์เคยได้ยินไหมที่เด็กผู้หญิงมันล่าแต้มล่าแต้มกันน่ะทำคะแนนน่ะอาจารย์เชื่อไหม
อันนี้เป็นไปได้ค่ะแต่มันไม่ได้เป็นอย่างนี้สำหรับลูกผู้หญิงทุกคนมันมีเพียงแค่บางคนที่มีอุปนิสัยส่วนตัวผิดปกติและไม่อยู่ในเขาเรียกทำนองคลองธรรมของผู้หลักผู้ใหญ่มันก็พูดง่ายๆว่าเด็กใจแตกคุณอย่าเอาเด็กสมัยนี้กับพฤติกรรมคนบางคนที่ปรากฏในโลกโซเชียลแล้วมาตีเหมาว่าลูกผู้หญิงสมัยนี้ล่าแต้มกันทั้งแผ่นดินมันก็เกินไปไหมคะ
ถ้างั้นอาจารย์ยิ่งศักดิ์แนะนำคุณแม่
พอผู้หญิงทำแบบนี้ว่าล่าแต้มและที่ผู้ชายล่ะโอ้ยเก่งจังเลย
อะไร โอ้มีแฟนเยอะ
เนื้อหอมที่ลูกผู้ชายละชม
อ๋อ
ที่ลูกผู้หญิงไปว่าเขาล่าแต้ม ใช่ไหมคะ
สังคมไทยอะเนาะ
ไม่ดีเลย
ทีนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์แนะนำคุณแม่หน่อยว่าจะให้คุณแม่เนี่ยบอกลูกชายถึงวิธีการดูแลตัวเองไม่ให้ถูกผู้หญิงจีบยังไงดี
เรียนว่าอย่าเยอะเลยค่ะคุณแม่คะลูกไปโรงเรียนเสร็จแล้วมีผู้หญิงจีบกลับมาเราก็นิ่งซะบ้างไม่ต้องไปถามเยอะและไม่ต้องเป็นกังวลมากนั่งเลี้ยงลูกแล้วก็สอนลูกชายตัวเองให้มีคุณธรรมค่ะเหมือนกับดอกไม้หอมค่ะแมลงตอมกี่สิบตัวก็ยังเป็นดอกไม้งามอยู่กับต้นเดียนถือว่าโอเคค่ะ
อย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่
อย่าคิดเป็นเรื่องใหญ่สิคะเอาเรื่องลูกตั้งใจเรียนและประสบความสำเร็จทางการศึกษามาก่อนจะดีไหมคะ
เดี๋ยวถ้าเกิดลูกชายเขาเสียท่าน้องผู้หญิงคนนั้นเนี่ยอาจารย์รับผิดชอบนะอ้าว
ขอประทานโทษนะคะมันง่ายมากนักเลยเหรอคะ
<laughs>
การที่ลูกชายจะเสียตัวในตอน10 ขวบอะค่ะเอาเวลาไปรดน้ำต้นไม้กวาดบ้านถูบ้านเรียนว่ายัง enjoy life กันเลยนะคะขอโทษนะกนก แบบใช้ได้อายุเท่าไหร่คะ นี่เขา10 ขวบแม่เขาเป็นกังวลของกนกกี่ขวบคะที่ใช้ได้
แล้วผมจะตอบได้ไหมเนี่ยถามอะไรเนี่ยลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอาเหรออ๋อตายแล้วลาค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เรายังไม่ได้ปิดเบรกเลยนะ
กนก ไม่เธอกี่ขวบจะใช้ได้จะบอกฉันสิ
เฮ้ยปิดไมค์ไปก่อนเว้ย